วิเคราะห์ราคาทองคำหรือวันนี้จะ sideway ในกรอบ 1,970-80 กันแน่นะ คลิปนี้มีคำตอบครับ ทิศทางหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆ อย่างที่วิเคราะห์กันมาเมื่อช่วงเสาร์กับอาทิตย์ที่ผ่านไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าทั้งค่าเงินดอลลาร์ทั้งค่าเงินสกุลหลักทั่วๆไปมันดูจะ sideway ความหมายของ sideway ก็คือ ราคาวิ่งอยู่ในกรอบเดิมๆครับ 1,985 ไม่ผ่านก็ลงมา ลงมา 1,970 หรือ 75 ไม่ผ่านก็ขึ้นไป เป็นกรอบ sideway จุดใหญ่แบบนี้ก็ได้ อาจจะทำให้เราเล่นในลักษณะ sideway ได้จริงก็ได้นะครับ ถ้าลงมาถึงโซน 1973 แนว trend line ตรงนี้นะครับ เราอาจจะลองแหย่ buy ขึ้นไปเพื่อทำกำไรระยะสั้นระดับ 3 เหรียญ 300 จุด 5 เหรียญ 7 เหรียญหรือ 700 จุด หรือกลับมาที่แนวต้านเดิม 1,984 ก็ยังลุ้นได้นะครับ ถ้า buy ขึ้นมาแล้ว แล้วมันขึ้นจริงก็เก็บกำไรเอาตามกรอบระยะสั้น 3 เหรียญ 5 เหรียญ 7 เหรียญ 10 เหรียญนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลุ้นว่าเอ้ยตรง 1,970 เนี่ยหรือ 75 เนี่ยซื้อเข้ามาแล้วแล้วมันไม่หลุดราคานี้อยากจะถือยาวเพื่อลุ้นรอบใหญ่แบบจะขึ้นไป 2,000 2,010 ได้ใหม่ ก็อาจจะถือติดไว้สัก 1 ออเดอร์ก็ได้ 1 ไม้ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้ามันขึ้นมาแล้ว ฝั่ง sell ก็ทำเหมือนกันครับ ถ้า sideway จริง 1,980 ถึง 85 จะเป็นโซนฝั่ง sell ของ sideway คือเป็นขา short นะครับ คนที่จะมาเทขายทำกำไรก็จะเกิดขึ้นตรงโซนบริเวณนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ถ้า short sell แล้วมันลงมาจริงก็จะมีสิทธิ์ เพราะถ้า sideway จะเป็นแบบนั้นเลย pattern กราฟจะเป็นแบบนั้น ขึ้นลงในกรอบนะครับ ก็ลงได้ขึ้นมาเท่าไหร่ก็ลงกลับไปเท่านั้นได้ เพราะเป็น sideway ระดับ 10 เหรียญณวันนี้ที่ผมเห็นนะ ผมเห็นกรอบระดับประมาณสัก7 ถึง 10 เหรียญแนว trend line เนี้ยขึ้นมาถึงเนี้ยประมาณ 10 เหรียญนะครับ โดยประมาณ ถ้าพ้นจากกรอบเหล่านี้ไปเนี่ย ทีนี้แหละ ราคามันจะเลือกทางแล้ว ผมไม่รู้หรอกว่าวันนี้ทั้งวันหลังจากอัพคลิปลงไปเนี่ยช่วงประมาณสักบ่ายโมงเป็นต้นไปเนี่ย มันอาจจะ sideway ไปยันแบบ 2-3 ทุ่มเลยก็ได้ เพื่อนๆมาดูคลิปย้อนหลังอาจจะเห็นราคามันอยู่โซนเนี้ยไปก่อนก็ได้ เพราะว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างมันยังไม่มีตัวมาชี้หนุนหรือชี้นำมันให้มันขับเคลื่อนไป เราเห็นแล้วว่ามันอยู่ในกรอบเนี้ย73ถึง85 เราก็เล่น sideway ในกรอบนี้ไปก่อนถูกไหมครับ ลงมาโซนแนวรับต่ำกว่า 75 ลงมา 74 73 72 ก็ buy ขึ้นไป ไม่หลุดไปถึง 60 ก็ไม่ต้อง SL ก็ได้ หรือจะ cut สั้น 1,968 ก็ได้นะมันก็ cut ได้ หลุด 70 ก็ cut ได้ แล้วแต่ใครจะรอจังหวะให้มันแบบเจอราคาแท่งเทียนที่มันทะลุลงไปเป็น breakout ลงไป แล้ว cut ก็รอแบบนั้นก็ได้ ถูกไหมครับ ทีนี้ฝั่งขา sell ที่เขาจะลุ้นให้ลงต่อ เอางี้แล้วกัน ผมพูดเผื่อฝั่งขา sell ที่เขา sell มาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นโซนที่อยู่สูงกว่า 85 95 2000 2010 สถานการณ์ที่ฝั่ง sell อยากจะลุ้นเพื่อลงต่อ ต้องให้หลุด 1,970 ตรงนี้ครับ หลุดปุ๊บมันกระชากลงไปแน่ 1,960 แต่เรายังไม่ buy นะ ให้รอก่อนเหมือนเดิมนะครับ ให้รอดูสถานการณ์ก่อน เพราะตรงนั้นเป็นแนวรับสำคัญ อาจจะมีแรงซื้อเข้ามา มันจะทำให้ทุบต่อได้อีก ระดับ 10 เหรียญไป 1,950 ฝั่ง buy ก็จะโดนลาก ฝั่ง sell ก็จะกำไร ฝั่ง sell กำไรเขาก็จะ มารอพิจารณาที่จะปิดทำกำไรแล้ว เพราะเขาก็ต้องเห็นว่าโซน 1,950 เป็นแนวรับสำคัญ อาจจะมีแรงซื้อ เขาก็เลยขาย ถูกไหม เขาก็เลยขาย มันก็ต้องลงโดยธรรมชาติของมัน ทีนี้ผมก็เลยกะว่าบริเวณสักโซนที่มันหลุด 1,945 ลงมาแถวๆ43 แนว trend line ตรงนี้ ผมจะไปเข้าซื้อครับ เพราะผมคิดว่าตรงนั้นน่ะ คนจะเริ่มไม่กล้าแล้ว แล้วก็ คนที่จะ buy เริ่มเหลือน้อย โอเคแหละ อาจจะมี trend line อาจจะมีคน buy นะ แต่ผมคิดว่า ด้วยภาวะที่มันลงมาจาก 70 80 อ่ะ คนจะเริ่มแบบ โอ้โห เริ่มไม่กล้า เริ่มกลัว 1,960 ก็รับไม่อยู่ 1,950 ก็รับไม่อยู่ มาถึง 1,945 หรือ 43 ดังนั้นผมคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่ เหมาะสมแก่การแหย่ buy แล้วกัน เหมาะสมแก่การแหย่ buy แล้วกัน stop loss ก็ไม่ต้องไกล เอาไปเลย 10 เหรียญ เพราะยังไงถ้ามันหลุด 40 มันถึง 30 แน่ๆ มันมีแนวรับตรง 34 ตรงนี้อยู่ เนี่ยที่มันติดนะครับ ดังนั้นถ้ามันหลุด 40 เนี่ย โอกาสที่มันจะลูดไป 30 มันก็จะมีสิทธิ์นะ ถ้าติดกรอบใดกรอบหนึ่งจากตรงนี้แล้วขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะมันขึ้นในตามเทคนิคนะ ทีนี้เนี่ย ฝั่ง buy ที่อยากจะลุ้นให้มันทะยานขึ้นไปแบบ 2,000 บวกบวกได้ใหม่ เป้าแรกก่อนเลยครับ 1,970 ต้องไม่หลุด เกมเดิม 1,970 ต้องไม่หลุดนะ เกมที่ 2 เอาแบบแย่เลยนะ แย่ๆเลยนะ หลุดไปหา 43 อ่ะ แล้วขึ้นหูดับเลยทีเนี้ย หลุดมาหา 43 เนี่ย ทำท่าจะหลุด low ตรงเนี้ย แล้วบินเลย อาจจะด้วยวันพุธ วันพฤหัสหรือวันศุกร์ที่มีข่าวรออยู่เงี้ย ไม่แน่ ถูกไหม นั่นคือแต่เป้านั้นนะผมไม่อยากให้มันเกิดหรอก ผมอยากจะให้ตรงเนี้ย 70 เนี่ย มันรับไหวก่อน เอาให้เกิด เพราะเพื่อนๆครับ เพื่อนๆลองคิดสภาพตลาดนี้ที่แบบ แม่งหลุด 70 น่ะ แม่งไป 60 50 น่ะ คนอาจจะไปรอ buy ไปรอเข้าซื้อกันเยอะนะ แต่ผมในมุมมอง contrarian style แบบผมคิดว่าตรงนั้นน่ะแม่งยิ่งน่ากลัวเลย แม่งยิ่งแบบผมในมุมมองผมอะผมไม่อยากให้เกิดภาวะแบบนั้น ภาวะที่คนน่ะก็เข้าไปกล้าซื้อมากๆ กล้าซื้อมากๆ กล้าเข้ากล้ารับ มันก็จะยิ่งลงได้แรง เหมือนไอ้ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา มันก็จะยิ่งลงได้แรงระดับเนี่ย 40-50 เหรียญแบบเนี้ย ผมไม่อยากเห็นภาวะ แท่งเทียนแบบนั้น แต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหม นั่นคือธรรมชาติ มันเกิดขึ้นได้ เรารู้ทันตลาดแล้วว่ามันมีสิทธิ์เกิดขึ้น ก็ต้องให้ระวัง ถูกไหม ผมเลยไม่อยากเห็น ไม่อยากให้มันถึง อยากจะให้มันประคองอยู่แถวๆเนี้ย 70 75 ถูกไหม แล้วก็ค่อยๆ กลับตัวขึ้นไป มันจะเป็น timing ที่ ไม่ได้ดูรุนแรงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อนักลงทุนทองคำในทั้งแท่งทั้ง spot ในระยะกลางถึงยาวหลังจากนี้เท่าไหร่ อยากจะให้ค่อยๆค่อยๆเติบโตกันได้ไปตอนนี้เม่าเมื่อกระจายหมดแล้วนะครับ เม่ากระจายหมดแล้วไม่ต้องกลัวแล้วที่ 2030 2020 2000 เนี่ยพวกนี้เม่ากระเจิดกระเจิงหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เม่าปีกเหล็กเท่านั้นที่ยังอยู่ต่อสู้โซน 1970 นะก็อย่างที่บอกตรงนี้ต้องไม่หลุดก่อนและทีนี้ถ้ามันไม่หลุดเนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นไป 85 ผ่านได้ก็ไป 90 ผ่าน 90 ได้ก็ไป 99 2000 ตรงนี้ถูกป่ะผ่านยืน 2000 ได้ก็ไป 2010 อย่างที่บอกตรง 2010 จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจิตวิทยาแล้ว ถ้าถึงจริงรอบนี้ให้ระวังถูกไหมถ้าผ่านได้ก็ไป 15 ไป 20 ไป 30 30 ไป 35 35 ไป 45 แบบเนี้ย ได้ ดังนั้นพอยต์แรกครับสรุปความสั้นๆฝั่งบายต้องลุ้นไม่ให้หลุด 1970 เอาแบบแย่ๆเลยก็คือแบบ 69 68 67 และดีดกลับขึ้นมาเป็น false break นะฝั่ง sell ต้านสำคัญ 2010 ต้องไม่ผ่าน ถือยังไงก็ได้ต้องไม่ผ่านตรงนี้ และลงไปเรื่อยๆถึง 1950 เขาอาจจะไปปิดทำกำไรตรงนั้น ประมาณนี้ครับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับปุ่ม thanks มีเหมือนเดิมนะครับกดเพิ่มเติมให้น้องได้ถ้าใครอยากจะ support ให้น้องทำคลิปวิเคราะห์ดีๆแบบนี้รวมถึงตอนค่ำนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนไลฟ์ช่วง 3 ทุ่มตรงเหมือนเดิมนะครับวันนี้คิดว่าประมาณนี้ก่อนครับสวัสดีครับ